เดี๋ยวก่อน <laughs> ขอโทษทีนะครับท่านอยู่ๆภาพหายไปเลยนะครับแล้วก็มันก็ออกมาจากเฟซเลยครับออกไม่เคยเจอนะนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่ามันเป็นเขาเรียกอาจจะเป็นคนที่ low tech หน่อยนะ <laughs> แล้วก็หายไปเลยนะแล้วตอนนี้คนกำลังงงๆอยู่ในเพจซ้อนเพจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมไลฟ์ซ้อนไลฟ์หรือเปล่าก็ไม่ทราบเลยครับ <laughs> นะมันหายไปเลยครับทุกท่านนะออกจากการเชิญของดร.กรณัฐเลยนะครับผมก็เลยต้องเข้าใหม่นะครับ <laughs> ไม่งั้นมาหาไม่เจอ <laughs> เข้าใหม่เลย ยังไงดีว่าไปเลยไหม <laughs> ต่อจากเมื่อกี้นะอ๋อทุกท่านครับก็เลยงงตัวเองนะครับว่าอยู่ๆมันหายไปเลยนะแล้วก็เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ได้ตอนนี้ครับ <laughs> โอเคถ้างั้นผมต่อเลยนะครับเพราะมันสามารถดูย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าโอเควันนี้ผมอยากจะมีโอกาสได้เชิญชวนทุกท่านนะครับมาเรียนรู้นะครับมาเรียนรู้วิธีการทำเงินจาก Crowd1 ด้วยกันเพราะอะไรครับเพราะคือเราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าในรูปแบบการตลาดของ Crowd1 เป็นรูปแบบของออนไลน์ 100% นะครับเป็นธุรกิจออนไลน์ work from home ได้เราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตอันนี้คือเรียกว่าสิทธิพิเศษของการทำธุรกิจในรูปแบบการตลาดของ Crowd1 ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นนักการตลาดเราต้องศึกษาได้ว่าจริงจริงหรือไม่ที่เขาบอกว่าคนจำนวนมากเลยที่ เข้ามาทำธุรกิจกับ Crowd1 แล้วชีวิตเปลี่ยน เข้ามาทำธุรกิจ Crowd1 แล้วเขาได้เงินมหาศาลจากแพลตฟอร์มการตลาดของ Crowd1 ทุกท่านดูดีๆนะครับวันนี้นะครับมีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่เขาสามารถสร้างเงินจาก Crowd1 ได้ด้วยการส่งลิงก์การส่งต่อการ contact ไปยังผู้คนจำนวนมากอันนี้คือการตลาดที่มันเกิดขึ้นนะครับผมก็เลยงงๆอยู่ในการตลาดว่าเอ๊ะเอาไงดีเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเนื่องจากว่า ในร้านนี้มันเป็นร้านของเพื่อนเนาะแล้ว เขาเรียกอะไรนะลูกค้ากำลังมาผมก็อยู่ในห้องวัดสายตาของเขานี่ดูเลยครับนี่คือห้องวัดสายตาเนี่ยว่าห้องวัดสายตาเห็นไหม เนี่ยนะผมเอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวผมไป ไลฟ์ในรถดีกว่าทุกท่านจะได้ คือเสียงมันจะได้ไม่แทรกกันไปแทรกกันมานะครับ ต้องขอเวลาประมาณสัก5 นาทีเนาะ5 นาทีหรือไม่เกิน5 นาทีหรือ10 นาทีนะเดี๋ยวจะไลฟ์เดี๋ยวรอติดตามใหม่ดีกว่านะครับจะได้พูดต่อเนื่องนะไม่งั้นผมก็จะเสียสมาธิเนาะโอเคพอดีตอนแรกคิดว่าไม่มีลูกค้าพอผมเข้ามาปุ๊บนะ ผมไปที่ไหนนะแปลกมากเลยทุกท่านผมไปร้านไหนนะครับปกติร้านเขาไม่มีลูกค้านะพอผมไปซื้อไปสั่งอาหารเนี่ยผมไปร้านอาหารนะพอไปสั่งอาหารไปนั่งปุ๊บเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาเต็มเลยเขาเรียกว่าเป็นคนเรียกแขกว่ะ <laughs> หรือเนี่ยเมื่อกี้เชื่อไหมร้านนี้ก็บอกพี่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่มีลูกค้าตั้งแต่ยังไม่ได้เปิด